สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WWE SmackDown vs Raw ครับ ปี 2011 นะครับ กับซีรีส์ของเราครับ ประตูต้องเฮยนั่นเอง Holy Draw นะครับ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำไทยนะ มาเจอกับนักมวยปล้ำฝั่ง WWE AEW หรือสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำ template ได้ในเกมภาคนี้นะครับ เราก็จะจับให้มาเจอกันนะ ทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้นะครับ มาสุดสัปดาห์นี้ก็จะเป็นมวยปล้ำจากฝั่งท็อปโดโจนะครับ ที่จะมีอีเวนต์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะฮะ แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดเลยก็จะเป็นสัปดาห์อีเวนต์สุดท้ายนะ ก่อนที่จะสู่ศึกใหญ่สยามไฟเตอร์ 2025 นะครับ วันนี้ก็เลยจับเรียกว่าทั้ง 3 คนละกันนะครับ จาก 3 clan นะมา tag team กันเจอกับทีม WWE นี่แหละนะ แมตช์นี้ครับเป็นแมตช์การปล้ำ Elimination Tag Team Tornado Match นะ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าแต่เอาง่ายๆว่าจะเป็นกติกาที่นะนักมวยปล้ำนะครับ ทีมหนึ่งจะต้องส่งออกมาก่อน1คนนะครับ เรียกว่ายังไงอธิบายกติกาไม่ถูกแต่เอาเป็นว่าก็คือนักมวยปล้ำ1ทีมจะมี3คน2คนจะอยู่ในกรงและอีก1คนออกมานะฮะมาเจอกับอีกทีมหนึ่งนะแล้วก็ถึงเวลาครับก็จะปล่อยตัวออกมาคล้ายๆกับ War Game นะแต่ว่าจะเป็นในส่วนของ Elimination Chamber นั่นแหละนะครับแต่อธิบายผิดยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูกันในเกมแล้วกันนะครับออกมาก่อนครับจากเพนเซควาฟลอริดาออกมาแล้วนี่ฮะท่าน Tribal Chief Roman Reigns นี่โรมันเรนครับออกมาแล้วโอ้โหคนแรกเลยนะสำหรับโรมันเรนครับ มาชี้นิ้วเปล่าเฮ้ยโอ้ไม่ชี้เว้ยโรมันบอกไม่ชี้โว้ยนี่ acknowledge me นี่แต่ว่าอีเวนท์ที่ผ่านมาครับแพ้ทางด้านของบอนสันรีดไปนะสำหรับโรมันเรนนะโอ้โห The Tribal Chief ของเรา แต่ก็เรียกว่าก็ดันไปโดน spear ของเจอูโซ่ไงก็เลยแพ้ไปนะโดนซูนามิอีกทีหนึ่งนะครับก็แพ้พ่ายกันไปนะมาคนที่สองครับโอ้โหเรียกว่าคนนี้นี่ก็โชว์ฟอร์มได้ดีครับในศึกที่แล้วนะคราวจิลที่ผ่านมาครับนี่ฮะ
The Phenom.
นี่ครับมาแล้วจ้า The Phenomenal One AJ Styles นี่ครับ The Ace ครับ and Undisputed Boss นะ of Bullet Club แน่เป็นไงล่ะก็ถือว่าซีน่าเขียนดีนะฮะ เขียนอธิบายชื่อแกได้แบบโอ้โหเรียกว่าคนดูซึ้งน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวเชียวนะนี่ฮะ The Phenomenal One ครับ AJ Styles ฮะวันนี้โอ้โหเรียกว่าขอล้างตาหน่อยละกันนะฮะเจอกับทีมฮะฝั่งท็อปโดโจนักมวยปล้ำไทยนี่วันนี้ เฮ้ยขอแมตช์ดีๆโหดๆหน่อยละกันนะ สำหรับ AJ Styles ฮะ The Phenomenal One มาแล้วก็คนสุดท้ายครับในทีมของ WWE จะใช่ใครที่ไหน หนึ่งใน Revenge Tour ไม่ใช่แล้ว นะไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้แต่ว่าเราใช้งานพี่แกเขาสักนิดนึงละกันนะ นี่ครับมาแล้วจ้า จากเมสซาชูเซตส์ครับ นี่มาแล้วจ้า จอห์นซีนา นี่มาแล้วตืดตืดตืดนะตืดตืดตืดซีน่าบอกเว้ยเป็นไงล่ะวงการมวยปล้ำไทย ฉันอยากมาเหลือเกิน เสียดายอุ้ยนี่ป้าจอห์นซีนา นี่เป็นไงล่ะจอห์นซีน่าครับ คือผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าซีน่ายุคที่แบบว่าช่วง 2006 2007 ที่เขามาปล้ำที่ไทยนี่ซีน่ามาบ้างหรือเปล่านะฮะ ถ้ามานี่ก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะโอ้แฟนคลับซีน่าก็น่าจะเฮกันแหละ คือถ้าแกมาช่วง ปลายทางอาชีพนะ ของแกได้นะ ที่ไทยได้ก็ถือว่าดีไปนะ แต่ก็คิดว่านั่นก็น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะครับ มาขณะที่ฝั่งทีมท็อปโดโจครับ ออกมาก่อนครับจาก Revolution Squad ส่งเข้าประกวด Prince Benny นี่ฮะหนึ่งในผู้ท้าชิงแชมป์ King of Thai Wrestling ครับสำหรับ Prince Benny ฮะ วันนี้ออกมาแล้วแน่เป็นไงล่ะคนดูทั้งหลายฮะ วันนี้ Prince Club in the house เว้ยนี่เข้าใจไหม นี่วันนี้จะมาปราบนะไอดอลอย่างซีน่าและ AJ มาต้องมาเจอกับนี่เลยครับ โอ้โห ต้องมาจับคู่ tag team กับโอ้โห เรียกว่าจะจับคู่กันดีหรือตีกันเองก่อนเนี่ยฮะ นี่ออกมาแล้วครับนะ จากทีม Bad Company ส่งเข้าประกวด โกเลมไทย ไอ้โกเลมไทยมาแล้วเว้ยเฮ้ยเทมแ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 ทมนะ นี่โกเลมไทยบอกเฮ้ยนี่จะ spear ให้ยับเลยคอยดูเถอะนะ นี่ครับโกเลมไทยวันนี้โอ้โห มาหน้าตาขึงขังทีเดียวเชียวนะ ไม่รู้แหละวันนี้นะ จะ spear ฝั่ง WWE ให้ยับเว้ยเข้าใจเปล่าเฮ้ยเป็นไงล่ะฮะ โกเลมไทยบอกเอ้ยเป็นไงฮะ ใส่เสื้อ Bad Company มาซะด้วยสิเนี่ยเฮ้ยเป็นไงล่ะฮะคนไทยเนี่ยคนไทยมันต้องเชียร์คนไทยสิวะฮะเข้าใจเปล่า นี่ครับโกเลมไทยฮะ มา ไม่รู้จะตีกันเองกับ Bad Company เรียกว่าจะตีกันเองกับ Prince Benny หรือกับผู้ท้าชิงแชมป์อีกคนหนึ่งที่เพิ่งแพ้มาครับในอีเวนต์ล่าสุดนะครับนี่มาแล้วจ้า นี่มาแล้วครับ วัสนะนั่นเอง นี่วัสนะมาแล้ว หัวหน้าแก๊งในส่วนของ Exotic Kaiju ครับสำหรับวัสนะนั่นเองนะ โอ้โห เรียกว่าวันนี้ครับ ต้องมาจับคู่กัน 3 คน 3 ทีมนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดหรือเปล่ารอดูกันได้นะครับ ประตูต้องเฮ้ยฮะซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำไทยมาเจอกับนักมวยปล้ำ WWE AEW หรือสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำ template ได้นะ จะให้มาเจอกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันได้หน่อยแล้วกันช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับ จะเป็นอย่างไรพักกันสักแป๊บเดี๋ยวกลับมาครับ
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งวันไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาลุยกันเลยดีกว่าครับสองคนแรกครับออกมาก่อนเป็นวัสนะกับทางด้านของจอห์นซีนานั่นเองนะ แมตช์นี้เป็นกติกาในส่วนของ Eliminate นะครับ Tornado Tag Team Match นะ อารมณ์คล้ายๆแบบ War Game นั่นแหละ แต่แค่ว่า เรียกว่าอย่างไรเป็นแค่กรง Elimination เท่านั้นเองนะครับ ก็ทีม Top Dojo นะเจอกับทีม WWE นะครับ ก็ลองเอาแมตช์นี้มาลองดูบ้างนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ work หรือเปล่านะ ถ้าอย่างไรก็แล้วแต่ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้ละกันนะ มาจอห์นซีนาครับกับวัสนะนะ ซีนาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับในแมตช์นะใน Crown Jewel ที่ผ่านมานะ ก็เรียกว่าทำผลงานดีครับ ชนะ AJ Styles ต้องบอกว่า โอ้โห แมตช์นี้คือ ก็ถ้าใครที่แบบว่าเป็นสายที่แบบอย่างผมนี่คือแบบว่า เอ้ย เห็นสแปมท่ารัวๆอะไรพวกนี้มันรู้สึกว่าเออ ก็ชอบดีเหมือนกันนะฮะ มาใส่เป็น Sunset Flip Powerbomb กรรมการนับ ได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นครับ โอ้โห วัสนะ โอ้ใส่ Sunset Flip Powerbomb เมื่อสักครู่นี้ฮะ ไปสักทีหนึ่งก่อน อ่ะ กรรมการครับ เตรียมนับในคนต่อไปใครบ่า ออกมาครับ จะเป็นทางด้านของฝั่ง WWE หรือฝั่ง Top Dojo เป็นฝั่ง Top Dojo นั่นเองครับ ออกมาแล้ว เอาหักหลังครับทางด้านของโกเลมไทยฮะ ออกมา วัสนะไหวไหม วัสนะหักหลังจอห์นซีนาซีนาบอกไม่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาต่อยใส่โกเลมไทยซะอย่างนั้น เอาต่อยเออยังไงวัสนะ วัสนะโดนต่อยร่วงไปเลยซีน่าครับยังไงหันมาเจอโกเลมไทย โกเลมไทยบอกมานี่เด้จับเวียงมาก่อน แล้วทำอะไร neckbreaker ลงไปฮะหักคอ 3 คน 3 clan นะครับ ฝั่ง Top Dojo นะ ไม่ว่าจะเป็น Revolution Squad นะครับ รวมไปถึงในส่วนของ Bad Company นะ แล้วก็ Exotic Kaiju นะ 3 คน 3 clan ครับ วันนี้ต้องมา tag team กันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตีกันเองก่อนหรือเปล่านะ ก็รอดูกันได้นะฮะ ระหว่างนี้ครับโปรโมทในส่วนของ Top Dojo Thailand Origin Pro Wrestling กันก่อนเลยนะครับ ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับนะโค้งสุดท้ายก่อนเข้าสู่สยามไฟเตอร์ 2025 กับศึกใหญ่ครับ Battle of the Clans นั่นเองนะครับ วันอาทิตย์นี้นะ 19 ตุลาครับ ที่มอเตอร์เวย์โดโจซอยสงบสุขครับใกล้กับแอร์พอร์ตลิงก์สถานีหัวหมากนะครับ ประตูเปิดเที่ยงโชว์เริ่มเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปบัตรราคา 250 บาทครับ ได้ soft drink หนึ่งอย่างนะ แล้วก็ในส่วนของการ์ดสะสมแบบสุ่มนะหนึ่งอย่างด้วยกันนะครับ ก็อีเวนต์นี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีนะ เรียกว่าตัวบาดเจ็บนะ อย่างในส่วนของ Silver Bullet นะที่มีอาการบาดเจ็บรวมไปถึงคูมานะที่เรียกว่าอีเวนต์นี้ไม่สามารถมาปล้ำได้เนื่องจากว่าคุณแม่ป่วยอยู่นะครับ ต้องดูแลให้กำลังใจคนในครอบครัวเนาะ นะครับทำให้อีเวนต์นี้ก็จะมีแมตช์แค่แมตช์4แมตช์เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Exhibition Match นะครับชัยยุทธครับจะเจอกับวัฒนะนะชัยยุทธนี่จะเป็นเด็กฝึกใหม่เลยนะครับ ต้องมาเจอกับหัวหน้า clan Exotic Kaiju อย่างในส่วนของวัฒนะนะครับ ก็รอดูกันได้ว่าเด็กใหม่จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนกันเชียวนะ รอดูรอติดตามกันได้นะครับ เบสบุญพาครับเจอกับโกเลมไทยนะครับ โอ้แมตช์นี้ก็ถือว่าน่าดูอยู่เหมือนกันเบสบุญพานี่จะเป็นในส่วนของ Revolution Squad นะครับ เจอกับโกเลมไทยนะที่อยู่ในส่วนของ Bad Company ด้วยกันนะครับ ก็รอดูกันได้ว่าคู่นี้จะเป็นอย่างไรนะ รวมไม่ถึงครับ ในส่วนของพีนัทครับ จาก Bad Company เช่นเดียวกันนะ จะเจอกับ Prince Benny นะครับ เรียกว่าผู้ท้าชิงนะ ในส่วนของ Revolution Squad นะครับ สำหรับ Prince Benny นะ เรียกว่าต้องมาปล้ำเจอกับพีนัทที่เรียกว่า เป็นแชมป์เก่าก่อนหน้านู้นนะครับ ในช่วง2ปีที่แล้วนะครับ ก็รอดูกันได้นะว่าคู่นี้จะจบอย่างไร รวมไปถึงแมตช์สุดท้ายครับเป็น 3 เส้านะครับ Battle of the Clan นะ ในส่วนของพีนัทครับ เบสบุญพาและก็วัฒนะนั่นเองนะ ก็ 3 คน 3 clan ครับ พีนัทนี่จาก Bad Company นะ จะมาเจอกับเบสบุญพาครับที่เจอที่ปล้ำอยู่ใน clan เดียวกันนะครับกับปรินซ์เบนนี่นะ Revolution Squad นะครับ แล้วมาเจอกับ Exotic Kaiju ฮะหัวหน้า clan อย่างวัฒนะนะ ก็รอดูกันได้ว่าจะเป็นอย่างไร นี่ก็จะเป็น 3 แมตช์นะครับที่เกิดขึ้นในศึก Battle of the Clans นะที่จะจัดกันในช่วง สัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กำลังใจนักมวยปล้ำไทยในสมาคมท็อปโดโจกันเยอะๆด้วยนะครับ ช่วงนี้ถึงแม้ว่า squad ค่อนข้างที่จะน้อยนะ นักมวยปล้ำค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามที่แบบว่าโชว์ผลงานให้ดีนะ เรียกว่าอยากให้นักมวยปล้ำอยากให้แฟนๆนะฮะได้รับชมความมันความสนุกตื่นเต้นเร้าใจอย่างนี้นะฮะก็อย่างไรก็แล้วแต่ก็ฝากไปติดตามและสนับสนุนนะพี่ๆนักมวยปล้ำไทยกันด้วยละกันนะครับ มาออกมากันครบ3คนนะครับ ทั้ง2ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันดีกว่าว่าใครจะไปคนแรกนะเนี่ย แมตช์นี้คือช่วยเหลือได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เรียกว่านะก็พยายามที่จะเอากดแล้วกรรมการนับ เอาได้ก็เอาเดี๋ยววัสนะโดนพลิกกดกลับโดย AJ นับ2เอาได้แค่2ใช่ไหมโอ้โหเมื่อกี้ไม่ทันฟัง หรือว่าไปเลยวัสนะยังไงเอายังอยู่วัสนะบอกยังอยู่จ้านะฮะโอ้โหเอาหักแขนครับโดยปรินซ์เบนนี่หักแขนใส่ AJ Styles 3คนนี้เรียกว่าปล้ำใน Crown Jewel หมดเลยนะโรมันเรนนี่ก็ไปปล้ำแพ้ในส่วนของ แพ้บอนสันรีดนะ ส่วน AJ กับจอห์นซีน่านี่ก็ถือว่าปล้ำคู่กันนี่แหละนะสองคนนี้นะครับ แล้วยังไงเอ้าวัสนะตบพื้นยอมแพ้ก่อนเลยโหโดน Camel Clutch ครับโดยโรมันเรนครับวัสนาบอกกูไปก่อนเพื่อนเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โห เรียกว่าเดี๋ยวกูต้องไปเรียกว่ายังไงนะจะไปเป็นผู้ท้าชิงแชมป์ไงต้องเก็บแรงไว้ก่อน ยอมแพ้แต่หัววันเลยเว้ยเฮ้ยมาปรินซ์เบนนี่โดนแล้วจับเหวียงมาก่อนอัด turnbuckle ไปครับโกเลมไทยโดนเหวี่ยงโดย AJ Styles แต่ว่าอ้าวโดน clothesline โรมันเรน ยังไงโดนหักคอครับ AJ หักคอโกเลมไทยแล้ว clothesline เอาต่อยโดนกันเองอีก ดีว่าภาคนี้ยังไม่มีแบบว่าอารมณ์ประมาณแบบอันนี้เล่นในโหมดStory Mode นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือถ้าเป็น Exhibition นี้ไม่แน่เหมือนกันนะว่าอาจจะมีหักลงหักหลังกันก็เป็นไปได้นะครับแล้วโกเลมไทยยอมหรือเปล่าเนี่ยโดนหักหลังโดนฤาษีหักหลังครับโดยจอห์นซีน่าแต่ว่ายังก่อนปรินซ์เบนนี่บอกมาช่วยเอาโดน drop toe hold ซะอย่างนั้นซีน่า drop toe hold ใส่ โรมันเรนครับ เหวียงมาเด้งมาหนึ่งเชือก AJ เอาโดนให้เป็น hip thrust ลงไปครับปรินซ์เบนนี่ เอาตบสักทีหนึ่งซิยังไงโดนเตะครับ AJ ต่อย ยังไงเตะสักทีหนึ่ง AJ Styles จับโกเลมไทยเวียงไปอาจ turnbuckle neckbreaker ลงไป ยังไงซิจังหวะนี้ปรินซ์เบนนี่บอกโอ้กูโดนอยู่ฝั่งเดียวเลยเว้ยเฮ้ยมา DDT ครับโดยซีน่า ยังไงพลิกศพมาขอ 5 นิ้วมาตรฐาน แต่ฝั่งนี้ I say goodbye หรอฮะ นี่เป็นโกเลมไทยครับ I say goodbye หรอ นี่ chop block ลงไป ส่วนเอ้า Final Shuffle ไอเป็น You can see me ต่อยใส่โรมันเรนซะอย่างนั้น เอาแล้วฝั่งแก๊งท็อปโดโจครับไหวหรือเปล่าจังหวะนี้ โกเลมไทยจับแบก เอ้าหน้าฟาด เอ้า เฮ้ย นี่แน่เตะสักทีหนึ่งสิทุบอีกสักถอกหนึ่งแล้วก็ clothesline เข้ากลางหลังครับ ท้ายทอยลงไป ปรินซ์เมนนี่เหวี่ยง AJ Styles ร่วงไปแล้ว ปรินซ์เมนนี่บอกอะไรวะเนี่ยไปอ้าวยังไง เฮ้ย มามามายังไงซิจังหวะนี้ แก๊ง WWE ยังอยู่ครบ 3 คนอยู่นะครับ ส่วนฝั่งในส่วนของท็อปโดโจนิวัฒนะโดน Camel Clutch นะ โดยโรมันเรนครับ ไปคนแรกเลย ยังไงจังหวะนี้ มานี่ดิจับมาได้เอา clothesline ใส่ จอห์นซีน่าซะอย่างนั้นโรมันเรนโอ้โห คับแค้นในใจเหรอ นี่แน่คับแค้นในใจนี่ มีอะไรเดี๋ยวค่อยไปสู้กัน นอกรอบนะเข้าใจเปล่าฮะ การคอลงไปครับ ปรินซ์เบนนี่เอาโกเลมไทยกดเลยเฮ้ย แล้วปรินซ์เบนนี่มาหักของเอาแล้วนับหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยครับโรมันเรนไปคน โอ้ยทีมแรกครับของฝั่ง WWE ครับไปแล้วเรียบร้อยหักคอโดยซีน่าเอาโรมันอะไรวะเนี่ย หาทางออกไม่เจอ โรมันบอกเอ้ยเอ้ยกูต้องออกทางนี้ดีกว่า เมื่อกี้วาสนามันออกยังไงวะ โอ้โห เอาแล้วดักมา double team ไม่ double team เว้ยเฮ้ยต่างคนต่างปล้ำฮะจังหวะนี้ ไม่มี double team ซึ่งกันและกัน ไม่แน่เหวี่ยงออกไปนอกเวทีกันเลยครับอ้าวลาต่างคนต่างเข้ามา อ้าวอ้าวเรายังไงโกเลมไทย โกเลมไทยบอกเอ๊ะ คู่ต่อสู้กูไปไหนวะเอาโดนต่อยร่วงไปเลย แล้วอุ้ย เป็น springboard elbow ลงไปครับ โดยทางด้านของ AJ Styles มานี่แล้ว เอาแตกหนึ่งแล้วครับ โอ้โหปรินซ์เบนนี่ โดนเข่ากระแทกหัวโดยทางด้านของ AJ Styles ครับ แตกเรียบร้อย springboard คุยทิ้งศอกอีกแล้ว elbow ลงไปครับ AJ Styles โอ้โหปรินซ์เบนนี่บอกโอ้ยผมหัวแตกนี่ผมของขึ้นเลยจังหวะนี้ นี่ฮะแชมป์ในส่วนของ King of Thai Wrestling ก่อนหน้านี้นะ สำหรับในส่วนของ Prince Benny นะครับ เรียกว่าเดิมพันสูงเหลือเกินจังหวะนี้เนี่ยฮะ สยามไฟเตอร์นี้จะจัดการในช่วง เดือนหน้านะครับ ยังไม่มีการประกาศวันมาแต่อย่างใดนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็รอดูกันได้นะ ว่าจะเป็นเดือนหน้าวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สถานที่อะไรก็รอดูกันได้นะ มาแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปครับให้กำลังใจนะเอากดแล้วนับเฮ้ยซีน่าต้องมาช่วย AJ ก่อนครับ โอ้โห มา ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปนะ ว่าช่วงนี้นี่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆซะเหลือเกินนะครับ โดนฝนนี่คือผมนี่คือแบบเรียบร้อย ป่วยเรียบร้อย โอ้โห นะพยายามที่จะทำคลิปออกมาให้ได้ดูกันแหละนะครับ นะอาจจะหายไปบ้างยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยละกันมา Attitude Adjustment ครับ โดยซีน่าใส่โกเลมไทย Attitude Adjustment ลงไป แต่ว่ายังไงจังหวะนี้จะกดเลยไหมเอากดเลยละกันกรรมการนับ ปรินซ์เบนนี่ยังไงนับหนึ่งได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นปรินซ์เบนนี่บอกต้องช่วยก่อน ถึงแม้ว่าจะไม่ชอบหน้าแต่ว่าก็ต้องช่วยก่อนครับ เดี๋ยวทีมนะในส่วนของ ทีมของทางด้านท็อปโดโจจะแพ้เอานะ มายังไงพลิกศพมาครับโกเลมไทยบอกมานี่ซิใส่ Camel Clutch เลยละกันแอคคอเลตแอคคอไรยังไงจังหวะนี้เอเจต้องเข้ามาช่วยก่อนอ้าวแต่ว่าซีน่าบอกไม่ต้องช่วยฮะแบกเองเลยละกัน แล้วนับละหนึ่ง สองสามเรียบร้อยครับปรินซ์เบนนี่ไปอีกหนึ่งแล้วโอ้โห เท่ากับว่าตอนนี้เหลือแค่โกเลมไทยครับ เจอกับทางด้านของ AJ และซีน่าโอ้โหเอาละสิโกเลมไทยบอกอะไรวะเนี่ยพวกมึงไม่ช่วยกูเหลือกูเลยนะโอ้ยโดนหักขาครับ ซีน่ากับ AJ จังหวะนี้ต้องรุมกระทืบและยังไงแบทคอมมาเน่งั้นเลยฮะมาเน่เด้เอาบีดเลสล็อกสักทีนึงก่อนบีดมานี่เตะเตะเตะสักทีนึงซีฮะยังไง ภาคนี้มันมีทำกระจกแตกหรือเปล่าเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันผมไม่เคยเล่น เอาตรงๆผมไม่เคยเล่นจับเหวี่ยงให้มันกระจกแตกเลยแน่ๆฮะ ถ้ามีก็ดีไปนะฮะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะมายังไงเอากดเลยละกันซีน่าบอกนับหนึ่งสอง สามครับเรียบร้อยโอ้โหบทจะไปก็ไปกันหมดเลยเฮ้ยโอ้โห โอ้แต่โรมันนี่คือไปก่อนคนแรกเลยนะเนี่ยฮะ โอ้โหจบเจ้าไม่เร้าหรือเรียบร้อยดีอีสปอร์ตฮะพูดเลย มีฉากจบไหมเนี่ยเพราะว่าโรมันนี่ไปคนแรกเลยนะเมื่อสักครู่นี้ โอ้แต่ว่าก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วแหละนะสำหรับในส่วนของทีมท็อปโดโจนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่สามารถเอาชนะได้โรมันยังมาเฮ้ยโอ้โห และผู้ชนะในแมตช์นี้ทีม WWE AJ Styles John Cena and Roman Reigns โรมันบอกโอ้โหแมตช์นี้กูไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยกูโดนกดซะด้วยซ้ำนะเนี่ย โอ้โกเลมไทยบอกโอ้ยมึงช่วยกูเหลือกูน้อยฮะโอ้โหนี่เป็นไงเราเว้ยเฮ้ยเป็นไงสะใจดีเหลือเกินฮะซีน่าครับ โอ้นี่ฮะ โอเคครับ โอ้โห เรียกว่าแมตช์นี้นี่ก็ถึงแม้ว่ามันจะเรียกว่าอย่างไรดีล่ะ อาจจะไม่ได้มันเท่าในส่วนของแมตช์ที่เป็น <laughs> นะ WarGames แหละ เพราะมันไม่ใช่ WarGames ล่ะ มันเป็นแบบอารมณ์คล้ายๆแบบ Elimination Tornado Tag นะ แต่ว่าก็ถือว่าก็ลองเอาถือว่าก็ได้ปลดล็อกแหละนะว่าอยากรู้แหละว่าเกมนี้มันเป็นยังไงนะฮะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ส่วนใครฮะ ที่ชื่นชอบครับ ประตูต้องเฮ้ยนะ Holy Draw นะครับ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำไทยนะ มาเจอกับนักมวยปล้ำฝั่ง WWE AEW หรือสมาคม ใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำ template ได้นะครับ จะมาให้มาเจอกันนะ ทุกวันพฤหัสแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามกันให้หน่อยช่องของเรา NatKhammin Gaming ครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับ หรือว่านะถ้ามีแรง support นะครับ เดือนละ 35 บาทนะก็สมัครสมาชิกกันได้นะครับ จะมีอีโมจิแบบปั่นๆนะที่จะมาพูดคุยกันได้นะครับ ไว้คอมเมนต์นะที่ใต้ช่องนะครับ รวมไปถึงนะในส่วนของ Super Thanks Super Sticker นะครับนะเป็นคำขอบคุณดีๆนะครับ ส่วนใครฮะที่ไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากพอก็ขอแค่กดติดตามกดให้กำลังใจกดแชร์กันไปนะครับ ก็จะเป็นการ support นะครับเล็กๆน้อยๆนะจากช่องของเรานะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามและสนับสนุนเรื่อยมานะครับ เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรก็รอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ